ท่านหมอเสียบอกเขาก็แล้วกันนะเขาเป็นอะไรเป็นหวัดหรือว่าท้องผูกเขารู้แล้วเขาจะได้สบายใจกันละหมอ เอ้ยเอามาโทษมาแล้วถอยไปโอ้ยไม่ไว้ใจเว้ยเจ้าทำใบนี้แตกปีทั้งปีก็ใช้หนี้ข้าไปหมดนะเว้ยจะบอกให้เจ้ารู้ไหมนี่มันของสมัยเฉียนหลงเชียวนะ
โทษนะครับอายุเท่าไหร่ครับ
เออ <laughs> ปีนี้43แล้วค่ะ
อ๋อ
เขาเป็นอะไรเหรอคะ
โอ้ยพ่อหมอจ๋าทำไมต้องถามไถ่อายุอานามด้วยเรา
จะว่าเรื่องใหญ่ก็ได้จะว่าเรื่องเล็กก็ดีท่านครับยินดีด้วยครับยินดีด้วย
เรื่องอะไร
ผู้หญิงน่ะตั้งครรภ์แล้ว
ตั้งครรภ์แล้ว แตกจนได้ปะโถ ขมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ย นี่ น้องหญิง <laughs> ได้ยินหรือเปล่าจ๊ะบรรพชนช่วยเราแล้วเจ้ากำลังจะมีลูก
ใช่แล้วโชคมหาศาลเลยทีเดียวล่ะ
จริงๆนะหมอ
จริงสิครับ
โกหกนะโดนอัดนะ
ตลาดจ้ะตลาด
นะ
ซื้อได้นะจ๊ะ
เดี๋ยวหกตกแตกไปเลยยุ่งเลยเบาๆหน่อยเบาๆหน่อย
จะแตกก็ระวังให้ดีนะ
เบาๆนะนี่ค่อยๆ
นี่พี่จิน
อ้าวพี่หลง
สบายดีนะ ยินดีกับพี่จินด้วยนะนี่เขาอุตส่าห์ทำมาตั้งทำการบ้านมาตั้งหลายปีแล้วที่สุดแล้วก็ได้สมหวังกันแล้วนะคราวนี้นะโอ้ยทองทั้งคู่
นี่พี่ก็หมดห่วงแล้วใช่ไหมร้านข้าวของพี่ไม่ต้องเข้ามูลนิธิแล้วนะ
ใช่
เอางี้ดีไหมล่ะหากว่าลูกสาวทั้งคู่ก็ให้เขาเป็นพี่น้องกันถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นพี่น้องกันเลยจะดีหรือเปล่า
นี่ใช่หากเป็นหญิงเป็นชายเราก็ให้เขาเป็นคู่ผัวตัวเมียกันเลยดีไหม
จริงครับ
อะไรครับเรื่องอะไรครับเรื่องอะไร
ร้านขายของของพี่ก็มีทายาทรับช่วงแล้วแม้โชคดีเหลือเกินนะพี่นะ
โอ้ก็ใช่ก็ใช่นี่พี่หลงคำไหนคำนั้นนะชาวบ้านจะมาเป็นพยานให้กับเราทุกคนนะ
ขอบใจทุกคนนะ
ฟันทองปุ๊บเห็นไหมเห็นฟันทองไหมปุ๊บปุ๊บปุ๊บปิดวับ
ทองกับทองมันเลงกัน